กลางพงไพรของทวีปอเมริกาใต้เมื่อกว่า 70 ล้านปีก่อน เสียงฝีเท้าหนักกระทบผืนดินดังก้องอยู่เหนือเสียงลม เงาร่างปราดเปรียวเคลื่อนผ่านพุ่มไม้เร็วราวลูกธนู ไม่ใช่ราชาแห่งพงไพร ไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุด แต่เขาคือหนึ่งในนักล่าที่แปลกประหลาดและน่ากลัวที่สุด Carnotaurus แม้ชื่อของมันจะแปลว่ากระทิงกินเนื้อ แต่มันไม่ได้มีรูปร่างคล้ายกระทิงเลยสักนิด หัวแบนราบ ดวงตาตั้งฉากคล้ายกิ้งก่า เขาคู่บนหัวเหมือนอาวุธ หรือเครื่องประดับจากนรก และที่เด่นที่สุด คือแขนจิ๋วที่แม้แต่ทีเร็กซ์ยังดูมีกล้ามกว่า ลำตัวลู่ลม ขาทรงพลัง สร้างมาเพื่อไล่ล่าโดยเฉพาะ Carnotaurus ไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะความสมบูรณ์แบบ แต่มันโด่งดังเพราะความไม่เหมือนใคร และเพราะสิ่งที่ดูเหมือนไม่สมส่วนเหล่านั้น มันจึงกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ลื่นไหลและร้ายกาจอย่างเหลือเชื่อ Carnotaurus ไม่ได้เดินอย่างราชา แต่มันพุ่งเข้าหาเหยื่อด้วยความเร็วเหนือกว่าคาด ในโลกที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่ มันคือนักล่าหัวเขาที่ทิ้งรอยเล็บไว้ในประวัติศาสตร์ไดโนเสาร์ตลอดกาล ย้อนเวลากลับไปประมาณ 70 ล้านปีก่อน โลกอยู่ในช่วงปลายของยุคครีเทเชียส พื้นทวีปที่เราเรียกกันวันนี้ว่าอเมริกาใต้ยังไม่เป็นรูปร่างเหมือนทุกวันนี้ ภูมิประเทศแปรปรวน เต็มไปด้วยพื้นที่กึ่งทะเลทราย ป่าโปร่ง และที่ราบน้ำท่วมถึง ที่นี่เอง คือบ้านของสัตว์ล่าเหยื่อที่แปลกประหลาดที่สุดตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก Carnotaurus ภูมิประเทศแห้งแล้ง ร้อนจัดในบางฤดู มีทั้งพื้นที่โล่งและแนวป่า ทำให้ความเร็วและความปราดเปรียวเป็นสิ่งจำเป็น มีไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลางอย่างซาลทาซอรัส หรืออีกัวโนดอน เป็นเหยื่อร่วมยุค Carnotaurus เป็นสมาชิกของกลุ่มอาเบลิโซเด กลุ่มนี้มีลักษณะเด่นคือแขนเล็ก หัวทา และหน้าตาแปลกตา พบเฉพาะในซีกโลกใต้เท่านั้น เช่น อาร์เจนตินา อินเดีย มาดากัสการ์ ในขณะที่ฝั่งซีกโลกเหนือปกครองโดยยักษ์ใหญ่อย่างไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ฝั่งใต้ถูกยึดครองโดยกลุ่มอะเบลิซอรัส และ Carnotaurus คือหนึ่งในหัวแถว มีรูปร่างแคบและยาวกว่า T-Rex หรือ Allosaurus หน้าตาแปลกประหลาดราวกับสิ่งมีชีวิตจากโลกแฟนตาซี ถูกสร้างมาเพื่อใช้ความเร็วมากกว่าพลังมหาศาล ในภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สัตว์ที่เร็วกว่า คล่องตัวกว่า และเรียนรู้ไวกว่า คือผู้ที่อยู่รอด และนี่คือจุดที่ Carnotaurus ครองเวที หลายคนมอง Carnotaurus แล้วหัวเราะกับแขนจิ๋วและหัวมีเขา แต่หากเรามองผ่านสายตาของนักวิวัฒนาการ ทุกส่วนในร่างของมันคือเครื่องจักรล่าเหยื่อระดับปรมาจารย์ที่วิวัฒน์มาอย่างแม่นยำ โครงสร้างขาของ Carnotaurus บ่งบอกถึงการออกแบบเพื่อความเร็ว ขาเรียวยาว สัดส่วนต้นขาและหน้าแข้งใกล้เคียงกับสัตว์นักวิ่ง ลำตัวแคบและเบา ทำให้แรงต้านอากาศน้อย กระดูกเชิงกรานแข็งแรง หน้าท้องเก็บอวัยวะได้ดี โดยไม่ถ่วงสมดุล การจำลองแบบสามมิติของนักวิทยาศาสตร์ แสดงให้เห็นว่า Carnotaurus อาจทำความเร็วได้มากกว่า 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในทางทฤษฎีมันอาจไล่ทันไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลางได้สบาย แขนของมันมีความยาวเพียง1 ใน 4ของลำตัว ข้อต่อข้อศอกติดอยู่ในมุมที่งอไม่ออก แข็งราวกับตะเกียบไม้แข็ง ไม่มีร่องรอยว่าใช้จับ ยึด หรือแม้แต่ขยับได้เหมือนนักล่าตัวอื่น แต่คำถามคือ ถ้าแขนไร้ประโยชน์ทำไมยังมีอยู่ นักวิจัยบางกลุ่มเสนอว่า แขนอาจมีบทบาทในการแสดงพฤติกรรมการผสมพันธุ์ เช่นกางโชว์ หรือเคลื่อนไหวจังหวะพิเศษ หรือเป็นผลพลอยได้จากวิวัฒนาการที่เน้นให้ลำตัวส่วนหน้าเบา เพื่อเพิ่มความเร็ว Carnotaurus มีเขาสองเขาบนหัวที่แพร่ออกด้านข้าง เขาไม่ยาวพอจะเจาะศัตรู แต่แข็งแรงมากและฝังแน่นกับกะโหลก ข้อสันนิษฐานหลักมีสองทาง ใช้ในการต่อสู้ระหว่างตัวผู้ โดยอาจชนหัวกันคล้ายแพะภูเขาหรือกระทิง หรือใช้ข่มขวัญศัตรูและเหยื่อเพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้ล่าอันตราย แม้ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน แต่วิวัฒนาการไม่เคยใส่อวัยวะไว้เล่นๆ เขานี้ต้องมีเหตุผล ตำแหน่งดวงตาของ Carnotaurus อยู่สูง และหันไปด้านหน้าเล็กน้อย ให้มุมมองแบบ binocular vision หรือการมองแบบสองตาไขว้ทับ ซึ่งพบในสัตว์นักล่าที่ต้องการจับเป้าหมายแม่นยำ ความหมายก็คือ มันสามารถวัดระยะลึก และโฟกัสเหยื่อได้ดีกว่าไดโนเสาร์บางสายพันธุ์ทำให้การล่าในพื้นที่เปิด หรือขณะเคลื่อนที่เร็วมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก หากพูดถึงไดโนเสาร์นักล่า ส่วนใหญ่จะนึกถึงการซุ่มเงียบ แล้วโจมตีแบบฉับพลันด้วยกรงเล็บหรือเขี้ยว แต่ Carnotaurus ไม่ใช่นักล่าแบบนั้น มันคือสายสปีดที่ไม่เล่นเชิง ไม่ซ่อนตัว แต่วิ่งเข้าใส่ เร็ว แรง และจบเกมในจังหวะเดียว นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์จากโครงสร้างกายภาพและแบบจำลอง 3D พบว่า Carnotaurus อาจใช้กลยุทธ์คล้ายๆ เสือชีต้ายุคดึกดำบรรพ์คือระบุตำแหน่งเหยื่อจากระยะไกลผ่านสายตาล้ำลึก พุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วสูง โดยไม่เสียเวลาแอบซุ่ม ใช้พลังงานจำนวนมากในการโจมตีเพียงครั้งเดียว เพื่อให้เหยื่อล้มก่อนมีโอกาสหนี นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เน้นความทรหดหรือต่อสู้ยืดเยื้อ แต่วางเดิมพันทั้งหมดไว้ที่ความเร็วและแรงกระแทกจังหวะแรก ซากฟอสซิลจากชั้นหินลาโคโลเนียฟอร์เมชันในอาร์เจนตินา ชี้ว่า Carnotaurus มีชีวิตร่วมกับไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลางหลายชนิด เช่นซาลตาซอรัส ไททานโนซอร์ตัวเล็กผิวหนังหนา แต่ไม่มีเกราะแข็ง อีกัวโนดอน เดินสองขา หน้าตาคล้ายเป็ด มีความเร็ว แต่ไร้กรงเล็บสู้กลับ ฮาโดรซอริสบางชนิด สัตว์กินพืชรูปร่างประหลาดประหลาด และมักอยู่รวมฝูง Carnotaurus ไม่ได้ล่ากลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุด หรืออันตรายที่สุด แต่มันเลือกเหยื่อที่พอเหมาะพอดี แล้วใช้ความเร็วเข้าโจมตีจนตั้งตัวไม่ทัน ในบางพื้นที่ของอาร์เจนตินา พบรอยเท้าคู่ขนาดใหญ่ของไดโนเสาร์นักล่า อยู่ใกล้รอยเท้ากลุ่มกินพืช นักบรรพชีววิทยาเชื่อว่าอาจเป็นหลักฐานการล่ากลุ่มเหยื่อแบบกระทันหัน ซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมที่ถูกคาดการณ์ไว้ว่า Carnotaurus อาจเคลื่อนที่ตามแนวขอบฝูงเหยื่อ แล้วพุ่งเข้าตัดตัวที่อยู่ท้ายฝูงในจังหวะสำคัญ
แม้จะถูกค้นพบช้ากว่าไดโนเสาร์ดัง ๆ หลายตัว แต่ด้วยรูปลักษณ์ไม่เหมือนใคร และคาแรคเตอร์นักล่าสายสปีดทำให้ Carnotaurus ก้าวจากดินแดนอาร์เจนตินา ไปสู่ใจคนดูทั่วโลกได้อย่างน่าทึ่ง ปี 2000 การ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์เรื่อง dinosaurs คือการปรากฏตัวครั้งสำคัญของ Carnotaurus บนจอภาพยนตร์ ตัวละคร Carnotaurus ในเรื่อง ถูกวาดให้มีความน่าเกรงขาม ดุดัน และแทบไม่มีบทพูด สื่อสารด้วยเสียงคำรามล้วนๆ สร้างภาพจำว่านี่คือศัตรูธรรมชาติที่ไม่มีใครอยากเจอ แม้จะไม่ได้ตรงตามหลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของมัน โด่งดังในหมู่เด็กๆ และแฟนไดโนเสาร์ทั่วโลก ในช่วงทศวรรษ 2010 ถึง 2020 หลายสถาบันเริ่มวิจัยและจำลองภาพ Carnotaurus อย่างจริงจัง ใช้โครงสร้างกระดูก บวกการสแกน CT บวกโปรแกรม Simulation คาดการณ์พฤติกรรมการล่า ท่าทางการเดิน และการใช้ดวงตา ผลลัพธ์ทำให้เรามองเห็นภาพนักล่าที่เร็ว ปราดเปรียว ไม่ใช่แค่โหดเท่านั้น สิ่งนี้ส่งผลให้ในเกมสารคดี ภาพยนตร์ และสื่อการสอนยุคใหม่ Carnotaurus ถูกตีความในแบบ smart ล้ำ กล้าต่าง มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ perfect แต่มันคือตัวแทนของความแปลก ความกล้าต่าง และการอยู่รอดด้วยจุดแข็งเฉพาะตัว แขนสั้นไม่จำเป็น หัวมีเขา ดูน่าเกรงขาม ขาเรียวยาว เร็วกว่าใคร และทั้งหมดนี้รวมอยู่ในร่างของสัตว์ที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่คนจำได้มากที่สุด